กระแสโควิดแรงขนาดนี้ทำประกันโควิดกับบริษัทไหนดีก็มีหลายๆคน inbox มาถามดากันเยอะมากเลยนะว่าที่กรุงไทยแอคซ่าเนี่ยค่ะมีประกันภัยโควิดหรือเปล่าก็ดาจะบอกว่ากรุงไทยแอคซ่าเนี่ยค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับประกันชีวิตไม่ได้เน้นเกี่ยวกับประกันภัยนะคะโควิด -19 เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับภัยพิบัติก็จะมีบริษัทประกันภัยหลายๆบริษัทนะคะที่มาขายเกี่ยวกับประกันภัยโควิดตัวนี้ค่ะก็ให้เพื่อนๆค่ะลองคิดดูก่อนค่ะว่าเราต้องการผลประโยชน์ด้านไหนของประกันโควิดที่ได้เห็นมานะคะแต่ละบริษัทออกมาก็จะมีตรวจเจอปุ๊บจ่ายปั๊บอันนี้ค่ะน่าสนใจมากแค่ตรวจเจอก็ได้เงินเลยเบี้ยประกันเริ่มต้นอยู่ที่99บาทต่อปีก็ตรวจเจอปุ๊บได้ 15,000 299 บาทตรวจเจอปุ๊บได้ 25,000 อะไรเงี้ยอันนี้ก็ไปดูผลประโยชน์กันใครคิดว่าตรวจเจอปุ๊บได้เงินปั๊บก็ทำตัวนี้ไปก็ได้ค่ะหรือว่าอันที่2ค่ะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยค่ะถ้าใครยังไม่มีประกันสุขภาพนะคะต้องการใช้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลแนะนำให้ดูผลประโยชน์เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่ได้เห็นมาก็จะมีรักษาพยาบาลแบบตรวจเจอแล้วก็ไปรักษาพยาบาลแบบเป็นโคม่าก่อนโควิด -19 แล้วก็อยู่ ICU ค่ะถึงจะคุ้มครองแล้วก็จ่ายให้ก็ดูดีๆนะคะแต่ว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องส่งมาโรงพยาบาลรัฐอยู่ดีค่ะเพราะว่าห้อง negative pressure เนี่ยค่ะจะมีเฉพาะในโรงพยาบาลรัฐนะคะแล้วก็อันที่3ค่ะเกี่ยวกับค่าชดเชยรายวันบางบริษัทออกมาให้ว่านอนโรงพยาบาล1คืนได้ 1,000 กรณีที่ไม่สามารถไปทำงานได้ค่ะอันนี้ก็มีไม่กี่บริษัทนะคะที่จะให้เกี่ยวกับค่าชดเชยรายวันก็ลองดูกันนะคะว่าอันนี้ตอบโจทย์กับเราหรือเปล่าแล้วก็อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับกรณีเสียชีวิตจากเป็นโรคโควิด -19 นะคะย้ำย้ำย้ำนะคะว่าต้องเป็นโควิด -19 แล้วเสียชีวิตนะคะถึงจะได้เกี่ยวกับทุนประกันชีวิตก็ลองดูนะคะว่าจ่ายเท่านี้คุ้มครองเท่านี้คุ้มหรือเปล่าค่ะนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีเกี่ยวกับประกันสุขภาพนะคะถ้าเราเกิดไปตรวจเจอแล้วเป็นโรคโควิด -19 แล้วเราทำเฉพาะประกันภัยโควิด -19 ไปแล้วหลังจากนั้นเราหายเรากลับมาใช้ชีวิตปกติอยากทำประกันสุขภาพขึ้นมาบริษัทประกันอาจจะไม่รับแล้วนะคะเพราะว่าเรามีประวัติสุขภาพแล้วก็การเป็นโควิด -19 เนี่ยค่ะอาจจะไปทำลายเนื้อเยื่อปอดทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงแล้วอาจจะเป็นโรคนี้ซ้ำๆบริษัทประกันก็อาจจะไม่รับประกันสุขภาพเราอีกต่อไปนะคะอยากให้เพื่อนๆทำประกันสุขภาพก่อนค่ะแนะนำค่ะแนะนำแล้วก็ลองเลือกดูนะคะว่าบริษัทไหนตอบโจทย์กับเรามากที่สุดก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่ละบริษัทผลประโยชน์ก็จะต่างกันก็ไว้รอบหน้ามารีวิวใหม่ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้เลยนะคะยินดีให้ข้อมูลยินดีให้คำแนะนำค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณนะคะ